สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบเจอกันอีกแล้วค่ะ กับ Ford OK เนเน่จัดให้ค่ะ วันนี้นะคะเนเน่จะพามาดูเจ้าตัวนี้เลยค่ะ
Okay.
เจ้าตัวนี้นะคะเป็น Everest Titanium นะคะ จะเป็นรุ่นท็อปของเราแต่ว่าเป็นตัวท็อปที่ขับเคลื่อนสองล้อ ตัวนี้นะคะแต่งอะไรกันบ้างก็มารับชมกันเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะจากด้านหน้าของเรา นอกจากเปลี่ยนกระจังหน้าแล้วนะคะ เรายังใส่ไฟ แอล อี ดี ตรงรูปตัวม้าเนอะเป็นกระจังหน้ามัสแตงนะคะ เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นรูปม้าแล้วก็ใส่ไฟเพิ่มให้เป็น แอล อี ดี ตรงตัวม้าแล้วก็เป็น สาม จุดตรงนี้นะคะ ส่วนตรงคำว่า Everest มีมากับตัวรถเดิมๆอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ถัดมาค่ะไฮไลท์อีกตัวหนึ่งเลยเนาะก็จะเป็นไฟค่ะ ไฟหน้าของเจ้าตัวนี้ค่ะจะเป็นไฟ daytime อยู่แล้วใช่ไหมแล้วเราก็ใส่เพิ่มค่ะเป็นไฟมัสแตงเพิ่มให้ แล้วก็มีไฟวงแหวนค่ะ แล้วก็ไฟเลี้ยวแบบวิ่งค่ะ มาพร้อมด้วยกับครอบไฟหน้าสีดำดุแต่งตัดกันเลยนะคะ ก็ครอบให้มันดุดันมากขึ้นค่ะ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะ นอกจากจะมีไฟวิ่งทางด้านหน้าแล้วค่ะ เรายังมา ใส่ครอบนะคะครอบทางด้านหูกระจกเป็นครอบดำแล้วก็ใส่ไฟ แอล อี ดี แบบวิ่งให้ด้วยเพื่อที่จะได้รับกันกับทางไฟด้านหน้านะคะ ทางด้านหน้าค่ะเรายังแต่งไม่หมดนะคะ นอกจากไฟครอบหน้ากระจังหน้าที่หล่อๆจัดเต็มแบบนี้กันอยู่แล้วนะคะ เรายังใส่ชุดแต่งวิกเตอร์รอบคันค่ะ ชุดแต่งวิกเตอร์จะเป็นมีกระจังหน้านะคะ ทางด้านหน้าก็จะมาแบบเต็มๆแบบนี้นะคะ สวยๆดุดันกันไปค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะทางด้านข้างของตัวรถนะคะ ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนล้อแม็กจะเป็นแม็กเดิมๆค่ะ ขอบ ยี่สิบ มากับ ยางนะคะ เป็นยางจากทางโรงงานเลยค่ะ เจ้าตัวนี้ ยางเดิมก็รับกับรถสวยดีอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ใส่ครอบกระจกแล้วก็ใส่ครอบด้านข้างให้ด้วย ครอบแก้มนะคะ ถัดมานะคะ ถัดมาทางด้านนี้ค่ะ ตรงมือเปิดค่ะ มือเปิดของเราเราก็จะใส่เบ้ารองมือเปิดเอาไว้ให้ เอาไว้กันพวกรอยค่ะ เผื่อบางท่านนะคะ มีอ c เซสซอรี่เนาะใส่แหวนหรือว่าทำเล็บเล็บยาวอะไรอย่างเงี้ย บางท่านก็จะเป็นห่วงตัวรถ เวลาเราเปิดเนี่ยพวกเล็บพวกอ c เซสซอรี่ของเราเนี่ยก็จะไม่ไปขูดกับตัวรถค่ะ ตัวนี้แล้วก็ใส่ครอบให้ด้วยเพราะว่าสีเดิมเขาจะเป็นสี Titanium นะคะ แล้วก็ทางด้านหลังนะคะ ก็เมื่อกี้เห็นชุดแต่ง Victor ทางด้านหน้าไปแล้วเนาะ อันนี้ก็มาดูทางด้านหลังนะคะ นี่ด้านหลังของเราก็จะหล่อๆเต็มๆแบบนี้เลยค่ะ ไฟหลัง ก็เราเอาไฟหน้าแบบวิ่งแล้วเนาะ ไฟหน้าไฟเอ่อมองกระจกข้าง ไฟหลังก็จะไปน้อยหน้าได้ยังไงคะ ก็ต้องมาแบบวิ่งแบบนี้เหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็จะมีนะคะ ชุดแต่ง Victor ทางด้านล่างค่ะ ชุดแต่งตัวนี้ก็จะมาเป็นท่อคู่นะคะ เป็นเพิ่มมาให้ เป็นท่อคู่เพิ่มมาเพื่อความตกแต่งสวยๆอย่างนี้ ก็ดุดันกันไปนะคะ รับกับทางด้านท้ายนะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้ค่ะ เป็นไฟหลังนะคะ เดี๋ยวเนเน่จะไป เหยียบเบรกให้ดูว่ามันจะขึ้นเป็นแบบไหนเนาะ ประมาณนี้เห็นกันชัดเจนไหมเอ่ย ไฟมันจะขึ้นเป็นแดงๆประมาณนี้นะคะ เวลาเราเหยียบเบรกก็จะขึ้นสวยงามค่ะ รับกัน ตัวนี้ก็จะเป็นทางด้านหลังนะคะ ก็จะแต่งประมาณนี้แล้วก็ อันนี้ของเรานะคะก็ ชุดแต่งเดิมเนาะเราก็จะคืนให้กับทางลูกค้าไป แล้วก็ตัวนี้จะมีกันรอยทางด้านท้ายเอาไว้ให้ด้วยเวลาขนของหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวเป็นรอยค่ะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ประตูเราก็ไฟฟ้านะคะ เปิดปิดอัตโนมัติ เปิดได้ทั้งกุญแจหรือว่าจะเป็นใช้เท้าเตะทางด้านประตูท้ายก็ได้ หรือว่าจะกดจากทางด้านหน้าก็ได้นะคะ หรือว่าจะกดจากทางกระโปรงท้ายก็ได้ค่ะ ก็สะดวกสบายมากๆนะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้ค่ะ ตอนแรกลืมบอกไปเลย ราคานะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ Everest Titanium นะคะของเราราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น นะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้เป็นสีพิเศษค่ะ จะเป็นสี Deep Crystal Blue จะเป็นออกสีน้ำเงินเข้มๆ ตามชื่อสีเนาะ Deep Crystal Blue ก็จะเป็นแบบน้ำเงินเข้มๆหน่อย ตัวนี้เราใส่ครอบถังน้ำมันให้ด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะกับการแต่ง เจ้า Everest Titanium นะคะของเราวันนี้เป็นยังไงบ้างคะกับรถแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะกับทางเราท่านไหนสนใจนะคะก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นได้นะคะหรือว่าจะดูทางเพจของเนเน่ก็ได้นะคะอยู่ที่ เพจโปรฟอร์ดฟอร์ดโอเคเนเน่จัดให้นะคะแล้วก็จะมีช่อง YouTube เนาะ Ford OK แล้วก็ถ้าท่านไหนสนใจนะคะเดี๋ยวเนจะทิ้งลิงก์ไลน์นะคะแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรเอาไว้ให้เนาะเผื่อท่านไหนสนใจว่าชุดแต่งแบบนี้ต้องใช้เงินออกเท่าไหร่อยากดาวน้อยหรือว่าอยากได้แต่งจัดเต็มหรือว่าอยากได้ส่วนลดเยอะเท่าไหร่นะคะลองโทรมาสอบถามกันได้นะคะโอเคค่ะวันนี้เดี๋ยวให้เดินดูรอบรถอีกสักคันนึงเนาะ ก็ถ้าท่านไหนสนใจนะคะก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแล้วก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ